สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station. Please mind the gap between train and platform.
วันนี้เราก็มีนัดกับเพื่อนๆนะคะ มาหาอะไรกินกันแถวเยาวราช ไม่ได้มานานมาก น่าจะประมาณปีนึงเลยอะ ถ้าออกทางออกที่1จะใกล้โซนที่เป็นแหล่งรวมของกินที่เยาวราชนะคะ แต่ว่าถ้าออกทางออกที่3จะใกล้กับวัดมังกร และเราก็ได้ ออกทางออกที่3ค่ะ ออกผิดค่ะ <laughs> ทางออกที่1กับทางออกที่3จะอยู่คนละฝั่งกันเลยนะคะทุกคน เราก็ถือว่า ได้เดินออกกำลังกายแล้วกันเนาะ นี่จะเป็นประตูทางออก3ค่ะ ที่เราได้เดินออกมา และเราก็ได้มาหยุดอยู่ที่ร้านแรก เหลาเต้งค่ะ ทางเข้าร้านดูลึกลับมาก อย่างกับหลุดไปอยู่ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย และเราก็ต้องเดินขึ้นไปชั้น2 ถึงจะเจอร้านนะคะ ภายในร้านก็จะเป็นแนวอังกฤษอังกฤษแบบนี้เลย อุ๊ย เจอชายหนุ่มด้วย ก่อนเข้าร้านเราก็ต้องสแกนวัดอุณหภูมิก่อนนะคะทุกคน ชั้นนี้เต็ม ต้องขึ้นไปข้างบน พอขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับตู้หนังสือใหญ่มาก แล้วก็เจอทางขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเจ้าตู้หนังสือเนี่ย มันเป็นประตูลับทุกคน ไปยังบาร์
ฮะเก๋าสองค่ะ
ค่ะ
ขนมจีบหนึ่งขนมจีบกุ้งหนึ่ง
ค่ะ
ซาลาเปาเอาปะ
ซาลาเปาลาวามึงกินปะ ไซส์ S อันนี้คือไซส์อะไรอะคะ
ไซส์ S
อันนี้คือรูปไซส์ S
ใช่
โอ้เยอะนะ
เอา น้ำชาไหม ชามีอันไหน recommend บ้างอะคะ
ก็จะเป็นชามะลิแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชาราสเบอร์รี่แดง
งั้นเอาชามะลิค่ะ
ได้ค่ะ
เอาล่ะ ก่อนจะวู่วามไปมากกว่านี้ ก่อนที่จะไปกินร้านอื่นไม่ไหว เมาส์มอยมามากพอแหละ ขอแวะพักจิบน้ำชาสักนิดนึงนะ เราสั่งชามะลิมานะทุกคน แล้วก็
มีเสี่ยวหลงเปาหนึ่งที่ฮะเก๋ากุ้งสองจีบกุ้งหนึ่งหมูกรอบฮ่องกงที่หนึ่งค่ะ
นั่นแหละ ทุกอย่างคือดีมาก ไม่ไหวแล้ว เสี่ยวหลงเปาอร่อยมาก แป้งกับตัวน้ำซุปอะเข้ากันมากเลยอะจีบกุ้งก็คือกุ้งเน้นๆ กุ้งเป็นกุ้ง กุ้งเต็มคำอะ หมูกรอบก็คือหนังกรอบมาก แล้วเนื้อก็นุ่ม คืออร่อยมาก น้ำจิ้มให้มา2อย่าง มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มคัสตาร์ดจะเผ็ดๆหน่อย ดีทุกอย่าง มาต่อกันที่ร้านปลาเห่าเทียนหมี่ ร้านนี้เราได้มากินเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ซึ่งเมนูก็สั่งเหมือนเดิม พุดดิ้งชานมไข่มุก อร่อยมาก รสชาติเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมทุกคน ตัวไข่มุกจะหนึบๆนะคะ แล้วก็ตัวพุดดิ้งเนี่ยจะเข้มข้น ไม่ค่อยหวานมาก แต่ถ้าใครชอบหวานขอไซรัปเพิ่มได้นะคะ และร้านสุดท้าย ฮก เมนูอาหารร้านนี้ดูหลากหลายมาก เราได้ลองสั่งมาทั้งหมด 3 อย่าง ก็คือฮะเก๋าทัฟเฟิลกุ้ง กุ้งเน้นๆ ได้กลิ่นเห็ดทัฟเฟิลอ่อนๆ ข้างบนปิดทองด้วยนะ ซาลาเปาไข่เค็มลาวา อร่อยทั้งตัวแป้งแล้วก็ตัวไข่เค็มเลย ปกติเราไม่ค่อยชอบไข่เค็มเท่าไหร่เพราะมันจะเค็ม อันนี้เค็มนิดหน่อยแล้วก็มันๆ อร่อยดี และอย่างสุดท้ายชุดฮกดิป เป็นปาท่องโก๋จิ้มสังขยา สำหรับวันนี้ก็อิ่มมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย